Zombie Apocalypse.
กำลังเดินไปที่วัดนะครับ โอ้ ไกลพอสมควรเลย สวยมากครับ สองข้างทางนะฮะ อันนี้อยู่ในส่วนของการแสดงใน อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นพระคัมภีร์ สวยมาก เมื่อกี้ในตัวส่วนของที่พระแก้วเขี้ยวแก้วอยู่เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เราถ่ายรูปนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย นะครับ เพราะว่าแม้แต่ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ ถ่ายรูปธรรมดาก็ยังไม่ได้ เราก็เลยต้องมาถ่ายตรงจุดนี้แทนนะครับผม ก็พยายามเก็บรูปให้มากที่สุดนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าในวิหารวัดแห่งนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นเทพเจ้าทั้งหมดนะฮะ หลายองค์มากผมไม่รู้จักหรอกนะฮะ เทคโนโลยีของเขานี่สุดยอดมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการแสดง แสงสีเสียงไฟ นะครับ เข้ามานี่อลังการมาก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งแต่ท่านเริ่มทรงผนวดนะครับ เริ่มศึกษาธรรมะ นะครับ ตัดผม นะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ จนถึงท่าน ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ นี่เรากำลังย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะครับตั้งแต่ท่านประสูติมานะครับ มาพอหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่าบางช็อตบางที่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เราถ่ายทั้งรูปทั้งวิดีโอเลยนะฮะ ก็ไม่สามารถถ่ายเข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูได้นะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวต่ออีกที่หนึ่งนะ